ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อาจจะมาแบบเขินๆหน่อย ผมชื่อบดินทร์ภัทรนะครับวิบูลย์พันธุ์ชื่อเล่นชื่อจำนะครับ อันนี้ผมหนังสือเล่มแรก อันนี้เดี๋ยว เรามีขึ้นสไลด์ไหมฮะอ๋อหรือว่าโอเค คือหนังสือเล่มแรกที่ผมได้อ่านนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตและมุมมองความคิดในเรื่องของการทำธุรกิจของผมได้อะคือหนังสือที่ชื่อเรื่องว่าการทำธุรกิจแบบลิเนนของอาจารย์เกตนะครับ ในส่วนของหนังสือที่เล่าความเป็นมาการทำธุรกิจแนวแบบญี่ปุ่น ว่าเขามีวิธีการคิดกระบวนการคิดแบบไหน แล้วก็มีการดำเนินธุรกิจอย่างไร ส่วนตัวผมที่ลองได้อ่านนะครับคือโดยตัวผมอะที่เกิดมาจากบ้านที่เขาทำธุรกิจครอบครัวมายาวนาน เราก็ซึมซับกระบวนการความคิดของการดำเนินธุรกิจมาตลอดเวลา มันก็มีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นมา ทั้งในรูปแบบของการที่เราต้องฝ่าฟันอุปสรรค เราต้องเชื่อมความสัมพันธ์กับคนในองค์กร เราต้องมีการแลกเปลี่ยนหลากหลายมากมายเพื่อต่อสู้ให้ทุกอุปสรรคมันผ่านพ้นได้ แต่วิธีการไหนคือวิธีการที่ดีที่สุดในการบริหารธุรกิจ หลาย ๆ หนังสือครับที่เราอ่านเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจอ่ะมันมีเยอะมาก ๆ เป็นร้อยบทร้อยตำรา เป็นพันเป็นหมื่น แต่มันจะมีกี่บทที่มันสามารถมาใช้กับเราได้จริง ๆ เรื่องเนี้ยผมก็ไม่สามารถสอนใครได้เลย หรือบอกใครได้ว่าธุรกิจหรือปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ คุณอ่านเล่มนี้แล้วมันจะแก้ให้คุณได้ มันไม่ได้ทางเป็นอย่างนั้น มันมีแต่เพียงแค่ว่า คุณต้องเข้าใจตัวเองให้มาก ๆ ถึงมากที่สุด เข้าใจบริบทขององค์กรทุกอย่าง เข้าใจทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวว่ามันคืออะไร มันเป็นยังไง ยอมรับมันให้ได้ จากนั้นเราก็เดินไปหาหนังสือ ที่มันเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวของบุคคลอื่น ๆ หรือเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิต หรือเป็นข้อมูลความรู้ที่รวบรวมมาระยะเวลานาน ให้ได้อ่านได้ศึกษากัน จากนั้นพอเราไปอ่านเราก็จะได้รู้วิธีการแก้ปัญหาที่มันหลากหลายขึ้น จากเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าเรื่องนี้แก้ปัญหาได้แค่หนึ่ง แต่พอไปอ่านหนังสือ8เล่ม เราสามารถแก้ปัญหาเรื่องเดียวได้8ทาง โดยที่เราสามารถยืดหยุ่นว่าจะใช้อะไรก็ได้ จากหนังสือที่เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของแต่ละบุคคล และในเรื่องของหนังสือครับ นอกจากเรื่องราวของแต่ละบุคคลอ่ะ ที่ผมชอบในเรื่องลิเนนมันไม่ใช่ในเรื่องของการทำธุรกิจที่มันเน้นทำกำไรต้องวางแผนยังไงหาเงินแบบไหน แต่มันคือการที่ว่าเขาเล่าสตอรี่ว่า กว่าเขาจะฝ่าฟันมาได้ อะไรคือจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งมันมีเรื่องที่ผมแบบ อ่านแล้วผมมองเป็นอย่างเดียวเลยในญี่ปุ่นนะครับ เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ว่า keyword สำคัญสำหรับการทำธุรกิจ เราแค่ต้องพยายามมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้อื่น เท่าที่เราทำได้ อย่างเช่นในกรณีร้านที่อยู่ในลิเนนนะครับ เขาทำเป็นขนมที่เป็น ขนมขึ้นชื่อของฮอกไกโด เขาคิดง่ายๆแค่ว่า วัตถุดิบของเขาที่ทำแล้วมันต้องดี สิ่งที่เขาผลิตรสชาติมันต้องดี คุณภาพที่เขากำกับดูแลมันต้องดี และสุดท้าย วัตถุดิบหรือชุมชนที่อยู่ด้านหลังเขาอะครับ ก็ต้องอยู่ดีกินดีด้วย เพราะไม่งั้นถ้าเกิดซัพพลายเออร์หรือคนที่คอยดีลคอยที่ช่วยเหลือเนี่ย ไม่ได้มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดี เขาก็จะไม่มีกำลังที่จะเดินไปได้ไกลๆ เขาอาจจะเดินไปได้ระยะหนึ่งแต่สุดท้ายถ้าคน support เขาไม่ไหว วัตถุดิบชั้นดีที่เขาพยายามหามามันก็หายไป เขาเลยก็ต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ โดยเขาใช้ใจที่แข็งแกร่งในการต่อสู้อุปสรรคว่า ฉันจะไม่ลดคุณค่า ฉันจะไม่ลดคุณภาพ ฉันจะไม่ทำให้สิ่งที่มันสร้างขึ้นมาแล้วผู้คนกินแล้วเขารู้สึกดี มันต้องหายไปเพียงเพราะฉันต้องการกำไรมากขึ้น เขายินดีที่จะได้รับกำไรน้อยลง แต่เขาสามารถอยู่ได้มาเป็นเกือบ100 ปี จากการทำธุรกิจแค่ธุรกิจเดียว เพราะเขายังเชื่อว่า คนเราแค่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด หลังจากที่เรา จ่ายตังค์ออกไปหรือลงทุนออกไป แต่ถ้าสิ่งนั้นกลับมาไม่ดี คนก็จะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า ในทางกลับกัน ถ้าเกิดผู้ประกอบการหรือพ่อค้าแม่ค้าหรือหลาย ๆ คนที่เขาทำของมา แล้วเราให้ของที่เรารู้อยู่แล้วว่า มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เราก็อาจจะได้ แต่มันอาจจะไม่ได้ระยะยาว ทีนี้ก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะมองว่าจะไปในธุรกิจระยะสั้น หรือจะไปธุรกิจระยะยาว แต่ผมมองว่าธุรกิจระยะยาวครับ นอกจากมันจะได้ในเรื่องของกำไรที่มันยาวนานแล้วอ่ะ มันจะได้ในเรื่องของความสุขกายที่สุขกายสุขใจ ที่เราได้แบบ แบ่งปันสิ่งดีๆ ที่เราตั้งใจทำมันสุดฝีมือเนี่ย ให้กับผู้อื่นได้รับได้สัมผัสได้รู้สึก แล้วก็มันจะทำให้ หลาย ๆ คนที่เขาทำธุรกิจอะครับ ที่มันระยะยาวเนี่ย มาทำให้ทุกคนที่เขาได้เลือกซื้อสินค้าประเภทเนี้ยเขารู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่ เป็นตัวอย่างที่ดี เวลาคนอื่นเขามาเห็นนะครับเขาก็อยากจะทำแนวคล้ายๆกัน หรือผมที่ได้แรงบันดาลใจจากการทำธุรกิจประเภทเนี้ยจนเอาหลักแนวคิดเนี้ยมาใช้ มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมก็ควรจะผลิตสินค้าแบบนี้เช่นกัน มันกลายเป็นว่าสังคมตรงนั้นเรามีแต่สินค้าดีๆ ไม่มีอะไรแย่ เพียงแค่ว่าบริบทตอนนั้นเราอยากต้องการอะไรเพื่อมาใช้ เราก็แค่ไปแลกมันไป เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าอันนี้ดีหรือไม่ดี เพราะทุกคนตั้งใจทำสิ่งที่ดีมาแล้วจริงๆ ทีเนี้ยครับมันก็จะเป็นการคลายกังวลทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แล้วผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบ น่ารักในมุมมองที่ว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจด้วยความเคร่งเครียดการแข่งขัน เราโฟกัสแค่ สมมุติว่าบางคนเขาอาจจะคิดว่าหาเงินยังไงคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ ว่าวางแผนธุรกิจยังไง เวลาผมเปิดร้านกาแฟหรือผมทำอาหาร ผมไม่คิดอะไรเลยครับ ผมคิดว่าทำยังไงให้จานนั้นมันอร่อยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมคิดแค่นั้นจริง ๆ แต่ผลพวงจากการคิดแค่นั้นนะครับ มันทำให้ลูกค้าก็มากินอีก กินอีก กินอีก กินเรื่อยๆ จนผมรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะคิดเยอะเรื่องอื่นเกินไปไหมที่เกี่ยวกับธุรกิจ เราอาจจะแค่ต้องหยุดคิดเรื่องการทำกำไร มาคิดว่าสุดท้ายแล้วไอ้แก้วที่เราทำไปหรืออาหารที่เราทำหนึ่งจานมันดีหรือเปล่า ถ้าขนาดเราทำไปเองแล้วเรายังบอกว่าไม่ดี สุดท้ายมันก็ยังไม่ดีครับ เราก็เลยเลือกที่จะมาโฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่แคบที่สุดในณตอนนั้นดีกว่า แล้วก็ในหนังสือเรื่องนี้ครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของการ ทำสิ่งที่ดีกับของแล้วมันจะมีเรื่องเล่าเรื่องนึงของอาจารย์เกตนะครับ เกี่ยวกับว่าของเจ้าของธุรกิจคนหนึ่ง ที่เขาทำเกี่ยวกับพวก เซรามิก อันเนี้ยผมไปฟัง story มาก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับเขาทำเซรามิกให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่งเขาทำแข่งกับอเมริกา มันเป็นความยากในการที่เราจะไปสู้กับยักษ์ใหญ่ แต่สิ่งที่เขาสามารถเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ เขาก็เพียงแค่โฟกัส จุดที่พลาด ปรับปรุงมันเรื่อยๆ ทำซ้ำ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  เป็นพันๆเป็นหมื่นๆครั้ง เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์นะครับ จนสิ่งนั้นอ่ะมันสำเร็จได้ ผมก็เลยมองว่าบางครั้งความเป็นไปได้มันไม่ได้เกิดกับปาฏิหาริย์หรือมันไม่ได้เกิดกับ การขอพรหรืออะไรที่มัน ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ด้วยตัวเราเอง แต่ผมมองว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงได้ ด้วยตัวเราเอง ถ้าเรามีความพยายามกับจุดนั้นมากพอ แต่เราก็ต้องเข้าใจองค์ประกอบมันด้วยว่าเราพยายามแล้วมันได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไปพยายาม แต่เราไม่ได้เข้าใจมันจริง ๆ มันอาจจะทำให้เราเสียเวลาไป อันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรสิ่งหนึ่งที่มันออกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้า หรือเป็นสิ่งเล็กๆในชีวิตเราอะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้น แต่ถ้าถามเรื่องหนังสือที่เปิดโลกผมจริง ๆ มันก็ไม่ใช่หนังสือแนวธุรกิจนะฮะ มันก็จะเป็นหนังสือนิยายที่ผมชอบอ่านในตอนเด็ก เกี่ยวกับนิยายแฟนตาซี นิยายกำลังภายในอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเราก็คิดว่าผมเรียนโรงเรียนประจำที่แสงทองแล้วในห้องที่เราต้องนั่งอ่านหนังสือกันอ่ะ มันไม่มีอะไรทำ แล้วด้วยความที่ผมไม่ได้เป็นเด็กที่แบบชอบอ่านหนังสือเรียนขนาดนั้น เพราะว่าเราทบทวนแล้วเรามาอ่านอีกอ่านซ้ำเราไม่รู้จะอ่านวนไปทำไมหลาย ๆ รอบ แล้วอีกอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่สนุก เพราะมันมีข้อจำกัด เราก็เลยเลือกที่จะสอดแทรกหนังสือด้วยการอ่านนิยายไปพลางๆ แต่เงี้ยครับ แต่ว่าพอผมได้อ่านปุ๊บมันทำให้ผมได้เห็นว่าเอาจริง ๆ ชีวิตเราเกิดมาพร้อมโลกสองใบนะ ใบหนึ่งก็คือโลกแห่งความจริงที่กายเนื้อเราอยู่ อีกโลกหนึ่งก็คือโลกในหัวที่เราจะสร้างอะไรมันมาก็ได้ แล้วพอผมได้อ่านหนังสือนิยาย ผมก็หลุดไปอีกโลกหนึ่งจริง ๆ ที่แค่หลับตามันก็ไปทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่ใจเราปรารถนา แต่บางครั้ง ไอ้โลกของไอ้จินตนาการนะครับหรือโลกที่เรามโนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปอยู่กับมันมากเกินไปอ่ะมันก็ทำให้เราแบบเหมือนกับเสพติดแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาอยู่กับโลกความเป็นจริงเยอะเพราะรู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรก็ได้อย่างที่ใจเราต้องการ แต่ถ้าเกิดเราลองคิดดีๆครับในส่วนของการสร้างโลกจินตนาการอ่ะ มันเป็นเหมือน safe zone ชั้นดีสำหรับผมในการเข้าไปพักผ่อน เหมือนกับเราเจอแรงกดดันเราเจอปัญหาจากภายนอกมาของโลกความเป็นจริงอะครับ เราอาจจะขอห้วงเวลาเล็กๆในการที่เราเข้าไปพักผ่อนในโลกแห่งจินตนาการ ไปดูโมเดลหรือไปดูสิ่งที่เราสร้างไว้ในหัวว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยชีวิตจริงเราอาจจะยังไม่ได้ถึงตรงนี้นะ แต่ในหัวเรายังคงรูปไว้อยู่อ่ะมันยังอยู่เหมือนเดิมเราก็ออกมาแล้วก็ทำให้มันใกล้เคียงกับโลกแห่งจินตนาการให้มากที่สุดแต่อย่างน้อยในโลกจินตนาการของผมอะในการคิดมันสามารถทดลองได้เป็นร้อยเป็นพันครั้ง แม้ในโลกแห่งความเป็นจริงผมจะทดลองมันไม่ได้ แต่ตอนนี้ครับโลกแห่งจินตนาการอะ ถ้ามันไม่ได้มีหนังสือองค์ความรู้หรือประสบการณ์เข้ามาเติมเต็มกับเราอะ เราก็ไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านั้นอะไปใส่ในจินตนาการให้มันสร้างเป็นอีกโลกหนึ่งได้ แต่ถ้าเกิดเรามีหนังสือที่ดีมีการถ่ายทอดเรื่องราวที่ดีหรือมีคนประสบการณ์จากพอดแคสต์คนอื่นเล่าให้ฟังเนี่ย มันก็ทำให้การจินตนาการเราแข็งแรงขึ้นเวลาเราที่คิดที่ปรับที่ปรุงมันก็จะง่าย แล้วเราก็นำสิ่งเหล่านั้นที่ประมวลแล้วในจินตนาการมาใช้กับความเป็นจริงผสมผสาน แล้วผมก็มองว่าหนังสือครับ มันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่เรา หลายๆคนอาจจะมองว่าการจดบันทึกมันคือเรื่องสามัญธรรมดา แต่ผมมองว่าการจดบันทึกมันคือการเปลี่ยนโลกไปแล้วไม่รู้กี่ศตวรรษ เพราะว่าอย่าลืม อดีตคนเราไม่เคยบันทึกเรื่องราว เวลาคนรุ่นหลังมาดูเขาก็ไม่รู้ว่าต้องปรับปรุงแก้ไขปัญหายังไง แต่พอมีการบันทึก1 2 3ประวัติศาสตร์ยาวนาน เราเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้เรียนเพื่อจะรู้ว่าใครเป็นใครแต่เราเรียนรู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรแล้วเราอย่าไปทำซ้ำเราเรียนสังคมไม่ได้เรียนเพื่อได้รู้ว่าบริบทสังคมมีอะไรแต่ให้รู้ว่าและเข้าใจเรื่องความหลากหลายในสังคม แต่ถ้ามันไม่มีใครมาบันทึกเรื่องราวเหล่านี้เลยเราก็ไม่มีทางรู้ ต่อให้เป็นคนเก่งมาบอกหนึ่งคนแต่คนที่รู้มันมีหนึ่งคนแต่ถ้าคนเก่งมาเขียนหนังสือหนึ่งเล่มคนที่รู้อาจจะเป็นแสนคนอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยมาว่าการกระจายประสบการณ์การกระจายความรู้ผ่านตัวหนังสือ มันสำคัญมากๆเพราะถ้าเราไม่มีตรงนี้ไปเราก็จะไม่มีอะไรที่แบบ สามารถสื่อสารกันได้เลย ครับแล้วก็เหมือน หนังสือตอนนี้ครับถ้าเกิดหลายๆคนที่ยังไม่รู้จะเริ่มอ่านอะไร ผมก็แนะนำให้อ่านอะไรที่มันคลายเครียด ที่มันรู้สึกว่าอ่านไปแล้วแล้วมันรู้สึกสนุก มันสามารถเสริมสร้างจินตนาการเล็กๆน้อยๆได้ ให้พอให้เราได้นึกได้คิดได้ฝัน จากนั้นพอเราอ่านไปสักพักเราจะค่อยๆขยับ step ไปในหนังสือที่มันมีวิชาการมากขึ้นสำหรับเด็กๆอะครับ ถ้าเกิดเหมือนผมมีลูกแล้วลูกผมอ่านการ์ตูนผมจะไม่ห้ามเลย ผมจะให้เขาอ่านเต็มที่ แต่ผมจะบอกเขาเสมอว่าไอ้โลกที่เขาสร้างไว้อะเวลาเขาอ่านหนังสือเรียนอะมันไปอยู่ในโลกนั้นด้วยนะมันไม่ได้อยู่โลกความจริง แล้วเวลาเขาคิดในโลกแห่งจินตนาการมันง่ายกว่าเยอะเลยครับ เพราะงั้นผมก็มองว่าเริ่มต้นหนังสืออะ มันเริ่มได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการอะไรสักอย่าง แล้วก็เราหาคำตอบจากมันเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เริ่มจับมันเลย หรือไม่ได้เรียนรู้แล้วเราคอยให้คำตอบมาหาเราอ่ะ ผมมองว่ามันจะทำให้เราใช้ชีวิตไปโดยที่แบบ ไม่ได้เคยสัมผัสประสบการณ์แค่เพียงว่าวันนั้นถ้าเปิดก็เจอแล้วอย่างเงี้ยครับ